สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มสหราชอาณาจักร ที่เขาบอกว่า การย้ายมาอยู่เมืองไทยทำให้ผมเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของชีวิต โดยหนุ่มคนนี้ได้มาอยู่เมืองไทยได้สักระยะแล้ว และมีอาชีพ digital nomad หรือทำงานทางไกล เขาได้เล่าเรื่องของเขาหลังจากย้ายมาอยู่เมืองไทย จะเป็นยังไงนั้นลองไปฟังกันดูครับ
So today I have come to the awesome market in Phra Khanong, and in this video today I just want to share
เขาบอ กว่าวันนี้เขามาเดิน เล่นในตลาด พระโขนง และอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังถึง
four
4 หัวข้อ
things that moving to Bangkok, Thailand and becoming a digital nomad has really taught me about
ที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความ หมายของชีวิต หลังจากที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพประเทศไทย
Used to sit at home in the UK, I used to watch Thailand YouTubers every day
เมื่อ 2 ปีก่อนเขาอยู่ที่ สหราชอาณาจักร และได้ นอนดู YouTube เกี่ยวกับประเทศไทยทุกวัน
and fantasize about what it must be like to
แล้วเขา ตัดสินใจว่าจะมาประเทศไทยเพื่อใช้
come to
ชีวิตอยู่สักพัก
Thailand and live here like all the other YouTubers that I watch on the telly, right?
ชีวิตจะเป็นอย่างไรเช่นเดียวกับยูทูบเบอร์คน อื่นๆ
And I had the erroneous notion
ที่เขาเคยดูหรือไม่
that
ข้อแรกที่เขา ได้เรียนรู้เขาเล่า
moving here
ว่า
would make me happy,
ช่วงแรกที่มาถึงเมืองไทยทุก
right?
อย่างมันแปลกใหม่ไปหมด
Silly gym And that's really the first thing it was like everything was new, the lights.
มันสนุกสุดๆสนุกอย่างบ้าระห่ำ ซึ่งเขาพักในย่านที่ต้องเดินผ่าน สถานเริงรมย์
I stayed in Asok when I first got here, and I remember walking through Asok, joined the Jets gym, and every day, like, I love a walk from Soi, sharing that place with.
มี ladyboy มีสาวบริการ มีแผงขายดินโด มี ขายยาไวอากรา ซึ่งถ้าคนที่ไวต่อสิ่ง เร้าเหล่านี้ก็จะลุ่มหลงไป
Like,
ได้
I love living in Thailand. Like right now, it's Christmas Eve at the time of recording this, right?
แต่เมื่อ เขาอยู่ในย่านนั้นนานเขาต้องเดินผ่านเป็นประจำ
And it's like
เขาก็รู้สึกว่า
early 30s,
ความไวต่อสิ่งเร้าเหล่านั้น
potentially it could be just, this is
ลดลง ตัวอย่างเช่นเหมือนที่เขากำลังมาเดินตลาดนี้เพื่อหาซื้อของกิน
crazy, it's chaos, it's fun,
ประจำสัปดาห์
live in great places, go to beautiful beaches and everything like that.
ในช่วงแรกที่เดินผ่าน มันว้าวเลย
But
มันเป็นสิ่งที่ เขาจินตนาการไว้เลย
you aren't with
เมื่อจะมาอยู่เมืองไทย
the people who matter most.
และแค่ความธรรมดาธรรมดาก็รู้สึกตื่น
Don't get me wrong, I've got great friends in Bangkok and Thailand, and
เต้นแต่ก็ รู้สึกกลัว แต่เมื่อมาบ่อยขึ้นก็รู้สึกชิน และไม่กลัวอีกต่อไป
I've got my partner, and we spend our time together.
แอดมินสรุปใจความที่เขาจะสื่อได้ประมาณว่า
But I'd love to be able to share this with my mum.
ต้องฝึกตัวเอง ไม่ให้ไวต่อสิ่ง เร้าต่างๆมากเกิน
I'd love to be able to share this with my dad.
ไป
I'd love to be able to share this with my grandparents. I'd love to be able to share this
สิ่งที่สอง ที่ประเทศไทยสอนความหมายในชีวิตให้
with my aunties, with my uncles, with my cousins.
กับเขา
I'd love to be able to walk through this market
การได้อยู่ในประเทศไทยและ ชอบชีวิตในประเทศไทยตอนนี้
with my friends, and I can't.
การได้ไปสถานที่ที่ยอดเยี่ยม
And that's really helped me realize that it isn't where you are which is important and gives you the deepest sense of meaning and belonging and satisfaction in life.
ชายหาดที่สวยงาม ทำให้เขาได้คิดถึงคนที่รักมากขึ้น อยากแชร์สิ่งเหล่านี้ให้กับพ่อแม่ อยากแชร์สิ่งเหล่านี้ให้กับปู่ย่าตายาย อยากแชร์สิ่งเหล่านี้ให้กับญาติพี่น้องของเขา
It's who you're with.
อยากเดินผ่านตลาดนี้กับเพื่อนที่รัก แต่ก็ทำไม่ได้ เขาตระหนักว่าไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน สิ่งสำคัญ ที่จะทำให้คุณ
And the third thing that moving to Thailand and
รู้สึกถึงความหมาย ความ รู้สึกที่ลึกซึ้งที่สุดและ
living in Thailand, living in Bangkok has taught me is that money
ความพึงพอใจใน ชีวิต มันไม่ใช่จากใคร แต่เป็นตัวคุณเอง
will buy you a relative, right? And definitely going from, say,
สิ่งที่ สามที่ประเทศไทยสอนความ
renting an average house in the UK to living in a beautiful, banging condo that
หมาย ในชีวิตให้กับ เขา คือเรื่องเงิน เขาก็อธิบายประมาณว่า
overlooks the Bangkok skyline
ถึงแม้ว่าเงินจะซื้อความสุขได้ในระดับหนึ่ง
gives me a certain sense of happiness.
เขาทำงาน ออนไลน์มา 7 ปีก็มีรายได้พอสมควร
It does, right? But there is also
ปัจจุบันสามารถเช่า คอนโดดีๆอยู่ในกรุงเทพได้
a point of subjective diminishing return.
แต่เขาก็ไม่คิดจะไป เช่าที่แพงหรือ
And by subjective diminishing return, I mean there's a point at which residual accumulation of
หรูหรามากเกินตัว เช่นการอยู่ในที่ที่แพงขึ้น4 เท่า ไม่ได้หมายความว่า
material objects and
คุณจะมีความสุขเพิ่มขึ้น4 เท่า เพราะว่าวันหนึ่งเราอาจอยู่ในจุดที่มีรายได้ลดลง
material-based human experience starts to scale Back in terms of reward,
ดังนั้น เขาจึงมองถึงการใช้ชีวิต
right? So
แค่เพียงพอกับความสุข
let's say, for example, I went from being a 7 out of 10 on happiness living in the UK, in like renting a 3-bedroom house, to deeply, deeply unhappy.
และเหมาะสม กับรายได้ สิ่งที่สี่สิ่งสุดท้าย
When I am pursuing my own business and pursuing my own goals and taking control over my life, I feel so much better.
ที่ประเทศไทยสอน ความหมาย ในชีวิตให้กับเขา คือการเดินตามเส้น ทางของคุณเอง เขาเล่าว่าเมื่อ 5-6 ปี
And so,
ที่แล้วเขา
I ask you, are you someone who feels trapped and confined
ทำงานประจำ ต้องเดินทางเข้าออฟฟิศ โดยใช้เวลา 45 นาทีบนอากาศหนาวเย็น
and like you're living
และเขา รู้ว่านั่นไม่ใช่ที่สำหรับ
someone else's plan?
เขา
So I was on a call the other day
เขาต้องการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้
with someone who I see as a
ต้องการทำงานเพื่อตัวเอง
teacher of mine, a guy called Jeff Bezos.
ต้องการอิสระในแต่ละ วัน
He helped grow
และอยากทำสิ่งที่เขายังไม่ได้ทำเขารู้สึก
$500 million in sales.
ไม่มีความสุขอย่าง
And he told me the story of two swimmers.
มาก และเมื่อเขาทำธุรกิจของตัวเอง
So one's a
และทำตามเป้า
very strong swimmer, one's a very weak swimmer.
หมายของตัวเอง และควบคุมชีวิตตัวเองได้เขารู้สึกดีขึ้นมาก
And the by the time he got to the other side, the strong swimmer wasn't even halfway.
ไม่รู้สึก เหมือนถูกกักขังและถูก จำกัด และเหมือนกำลังดำเนินชีวิตตามแผนของคน
Why?
อื่น
Because he was swimming against the tide,
การค้นหาสิ่งนั้นและเส้นทางนั้นที่เหมาะกับเขา
right? He wasn't swimming in his
เมื่ออยู่ในเลนที่ถูก
lane.
ต้อง
He was swimming against the tide.
ไล่ตามความฝันไล่ ตามเป้าหมาย
Something that really taught me was the importance
พยายามและสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป
of finding your tide, finding your lane,
และที่สำคัญกว่านั้นคือ
like finding that thing
เขารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่สามารถวัดค่าได้
and that path that's right for you. And for me,
หากคุณเป็นคนที่เบื่อ หน่ายกับสิ่ง
I could tell when I wasn't in
เดิมๆกิจวัตรซ้ำซากจำเจและคุณรู้ว่า
my right lane. When I was working a 9 to 5,
คุณถูกกำหนดให้พบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และดีกว่า
I was just,
และคุณต้องการบรรลุศักยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่
chasing job security, living for a paycheck, just
และดูว่าคุณทำอะไรได้บ้างในโลกใบนี้
essentially pursue my dreams, I pursue my goals, I try and create something big.
เพียงแค่ก้าว ออกจาก safe zone ของคุณและลงมือทำ
My life changes.
ใช้ความไม่พอใจ ใช้ความเจ็บปวดที่คุณรู้สึก ใช้ความเครียดแค้นทั้งหมดนั้นเป็นพลังงาน เติมเชื้อเพลิงให้คุณไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
So a little bit of a different video.